วันนี้จะมากินบุ๋นหมอก เป็นอาหารเวียดนาม ร้านอยู่ ตรงหน้าตลาดเลย หน้าทางเข้า แต่ว่าอยู่ข้างๆ ก็คือต้องเดินมาข้างๆตลาดทางนี้ ทางเข้าที่ว่าหาไม่ยาก เนี่ยอยู่ตรงข้ามเซเว่น เราเจออีกแล้วค่ะทุกคน เราเจอทูตสันทวไมตรี เชื่อแล้วว่านางเป็นทูตเพราะนางอยู่ทุกที่จริงๆ
เชิญนั่งค่ะ Take a seat
ทำไมทูตนิ้วกุดคะ
เข้าทางนู้นเลยค่ะ
ทูตนิ้วกุดค่ะทุกคน
เจ็บไหม
เจ็บไหม
ไม่
จริงเหรอไม่เจ็บเหรอ
อัดยาพารา10 เม็ด
อุ้ยเราพูดหยาบคาย
ฉีดอย่างอื่นเพราะมันเหมือนกันทุกอัน
อันนี้ถ้วยที่สามถ้วยที่สามใช่ไหม
ถ้วยแรก
ถ้วยแรก แต่ว่าจะมีถ้วยต่อไป เคยกินไหมนี่เมี่ยงนี่
ปอเปี๊ยะทอดเหรอ
ปอเปี๊ยะทอดแถวนี้เขาเรียกเมี่ยงทอด มีหมูยอของบ่ายุง อันนี้หมูยอแผ่น อันนี้หมูยอแผ่น อันนี้หมูยอม้วนของดังจังหวัด บุญมอกข้าวปุ้นน้ำหมู เป็นเส้นขนมจีนข้าวปุ้นข้าวปุ้นที่เป็นตอนๆชิ้นข้างบน
หมูยอสด ใช่
หมูยอสด เพราะว่ามันเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้เพราะที่นี่เขาทำหมูยอเองเลย
ใช่
เขาก็เลยเป็นแบบหมูยอเป็นบีบบีบมาเป็นชิ้นๆตอนๆแบบนี้ แล้วก็มีซี่โครงหมู จะเป็นน้ำใส แล้วมีเส้นขนมจีนอยู่ข้างใน น้ำชาต้นตำรับของ MK
ยีน
เดาว่าเทมันจะเป็นสีอะไร น้ำชาไหม
ยีนเอาแก้วนี้แล้วกัน
ยีเอาแก้วเป๊ก เหมือนกับไหว้เจ้าที่เลย ตัวเล็ก ตัวเล็กต้องเหมาะกับแก้วเล็กๆ แล้วก็ปรุงใส่เครื่องปรุงธรรมดาเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยว
อ้าวโดนหลอก
อ้าว น้ำชาทิพย์
แต่ผักเขาก็จะเป็นปีกล้วยเนี่ยผัก
ให้เราหยิบเองหรือเขาใส่ให้
นี่มันอยู่ในนี้แล้ว
อ๋อเขาใส่ให้เหรอ ในถ้วยเราคนขึ้นมามันก็จะเป็นแบบ
มีถั่วงอกมีปีกล้วย
มีถั่วงอกมีเปียกล้วย มีผักกะหล่ำ นี่ก็เป็นเส้น ขนมจีน แล้วก็มีผักเมื่อกี้ที่ว่าอยู่ในนี้ให้มาแล้ว ชิมสิ มันก็นัวแล้วนะ ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่น้ำปลาด้วย ขนมจีนเส้น เส้นสด อุ้ยเรามีสตอรี่ด้วย บุ๋นหมอกเส้นสด หมูยอทำมือ
อร่อยไหม
อร่อย น้ำมันนัวจริงๆไม่ปรุงก็ได้ อันนี้สั่งเมี่ยงมาจากร้านข้างๆ อันนี้มันเป็นเมี่ยงทอดปอเปี๊ยะทอด ก็มีไส้เหมือนที่อื่นแหละ ข้างในมีหมู มีผัก ถั่วงอก ปรุงรสมา มีผักให้ด้วย หมูวุ้นเส้นถั่วงอก มีน้ำจิ้ม มีผักห่อคล้ายๆกินแหนมเนือง ปอเปี๊ยะที่อื่น
ใบชะพู
เขาก็มีผักเหมือนกันไหม มีสิ
เขาไม่ได้ให้อลังการขนาดนี้
เขาไม่ให้อาหารนี้ อันนี้เราไปเติม refill ได้หรือเปล่า <laughs> ขอเอา <laughs> ที่นี่เวลากินเมี่ยงก็จะเอาผักมาห่อ ตึ้งตึ้งตึ้งห่อผัก ใส่กับสลัดด้วย เอาปอเปี๊ยะจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ กินแบบนี้ เหมือนอาหารเกาหลีเลย
พรุ่งนี้มึงออกไฟแต่เช้านี่
ใช่
แล้วหลังจากกรุงเทพไปวันไหน
นี่ก็จะมีสกายแล็บเยอะ เป็นขนส่งสาธารณะแบบหนึ่ง สกายแล็บจะมี2รุ่น มีรุ่นเทอร์โบ ติดเครื่องรุ่นใหม่เครื่องแรงกับสกายแล็บรุ่นเก่าขี่จะช้าๆหน่อย อันนี้เป็นสกายแล็บรุ่นเก่า <laughs> รีวิวรถสกายแล็บ ร้านที่2ก็คือร้านกาแฟพนมบุ๊กสโตร์ คือหน้าร้านมันดูไม่ออกหรอกว่าขายกาแฟ คือครั้งแรกก็ไม่รู้ตอนนั้นเพื่อนพามากิน เนี่ย <laughs> พนม <laughs> แล้วมีต้นไม้เยอะๆ พนม Book and Slow Bar Just keep reading books ได้ยินเสียงเพลงไหม
ที่เรามาถ่ายร้านนี้นะคะ เราจะพยายามไม่ใส่เสียง sound background เข้าไปเลย เพราะว่าน้องเขาเปิดเพลงในร้านมันได้อารมณ์แบบ feel แบบร้านอินดี้มากอะ น้องเขาก็เงียบ ที่ร้านก็เงียบ จะสังเกตว่าถ้ามีลูกค้าคนอื่นมาตอนช่วงท้ายของคลิปเนี่ย ก็จะเห็นว่าลูกค้าก็นั่งเงียบๆกันอยู่คนละมุมแบบ ทุกคนดูเงียบไปหมดเลยอะมัน private มันสงบ ร้านนี้ต้องมาลองนะคะ <laughs> แนะนำให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
เดินหาแมวเหรอ แมวไม่อยู่ แมวไม่อยู่เหรอคะ
อยู่ก็น่าจะอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ มันยังไม่ลงมา <laughs>
วิธีกิน dirty ที่ถูกต้อง
มีกี่ช็อต
ต้องเทใส่พื้นแล้วอาเลียกินถึงจะ dirty ของแท้
เทใส่พื้นเลยไหม <laughs> dirty ของจริง
อเมริกาโน่เบรกลา
เสร็จแล้ว ตึงตึงตึง คนป่วยคิวถัดไปเชิญค่ะ <laughs> นั่งเหมือนรอคิวเข้าห้องตรวจ <laughs> เรียงกัน3คน ลูกค้ามาลูกค้านั่งทุกคนนั่งรอคิวอย่าง เงียบสงบ อันนี้เรียกว่าเส้น ที่เป็นโซนอาหารแล้วก็ร้านของฝาก ตรงเซเว่นตรงนั้นถัดมาติดกันเป็นร้านเหรียญทองหมูยอนี่จะเป็นร้านขายของฝากใหญ่ของจังหวัดที่คนชอบมาซื้อกันถัดมาอีกตรงนี้จะเป็นร้านพรเทพอาหารเช้าขายโจ๊กขายแซนด์วิชเวียดนาม อาหารเช้าต่างๆเกี่ยวกับเวียดนามแหนมเนืองอะไรก็มีไข่กระทะ ถัดมานี่ที่จะไปกินกันคือข้าวเกรียบกับข้าวเกรียบปากหม้อนี่ ร้านที่มีรถเก๋งสีขาวซีวิกจอดอยู่ อันนี้จะกินแบบสั่งกับข้าวเกรียบให้ดูแบงดา ข้าวเกรียบแผ่นหนึ่งวันนี้จะกินข้าวเกรียบปากหม้องาดำ ปกติทั่วๆไปมันจะเป็นหน้าตาเหมือนแถวล่าง มีคนดังมากิน บีบมะนาว
เปิดมือเลยเหรอ
เปิดมือเลย แล้วมันก็จะมีไส้อยู่ข้างใน นี่เป็นแผ่นกลมๆใส่ไส้แล้วเขาก็หักพับครึ่ง เรากำลังจะไป ลานพญานาคกันเพื่อที่จะสักการะ องค์พญานาคแล้วก็ เราจะพาไปแวะซื้อของฝากที่ดังที่สุดของจังหวัดนครพนม มาแล้วต้องซื้อ ไม่งั้นจะเหมือนมาไม่ถึง ไปพักกัน เห็นฝั่งลาวไหม ข้างหน้านี่คือฝั่งสปป.ลาวเลียบขนาน จังหวัดไปยาวมาก อ๋อตรงนู้นมีติดต่อทางลงเรือครูซคือตรงข้างหน้านู่นริมสุดขอบเหล็กตรงนู้น มันจะมีทางลงท่าเรือซึ่งจริงๆต้องโทรติดต่อทำการจองมาก่อนล่วงหน้าด้วยมันไม่รับ walk in
เอาภาพมาอวดที่เราไปครั้งที่แล้วนะคะ ชื่อเรือสำราญ Paradise Cruise
ลมแรงมาก เย็นอะ กลางวันก็ยังไม่ได้หนาวมากยังเพิ่งเริ่มแต่เมื่อคืนมัน18องศาไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอพรขอพรเสร็จแล้วก็เสี่ยงโชค คือถ้ามานครพนมต้องมาให้ถึงคือต้องมาซื้อลอตเตอรี่เป็นของฝากขึ้นชื่อที่นี่เพราะว่ารางวัลที่1รางวัลใหญ่ออกที่นครพนมเยอะมาก โดยเฉพาะที่ซื้อตรงลานพญานาคมีคนถูกรางวัลที่1เยอะหลายคนแล้ว ฉะนั้นเราจะเป็นรายต่อไป
มีชุด4ใบกับ5ใบ
นี้เป็นเซเว่นที่มัน สร้างชั้นลอยขึ้นมา ขึ้นไปนั่งชั้น2ได้ชมวิวอากาศดีตอนเย็นอ่ะสวยตรงนี้ก็มีร้าน กาแฟเยอะแยะ ริมสุดนั้นอ่ะน่านอนเป็นโรงแรมที่เห็นวิวสวยที่สุดวิวพญานาค
แล้วก็ร้านนี้น่ามาเช็คอินนะคะ ร้านแต่งน่ารักมาก คือแบบน่าถ่ายรูปทุกมุมเลย ร้านเขาเป็นร้านขายผ้าครามสินค้าแฮนด์เมดทำมือทุกอย่าง ก็คือไม่ได้ผ่านเครื่องจักรอะไรเลย คือออกแบบเก๋แบบ fashionable มาก คือมันไม่ได้โบราณแบบผ้าครามอะไรคือผ้าครามคนแก่ใส่มีอายุใส่เหรอ ไม่ มันดูวัยรุ่นมาก มีหลายอย่างน่ารักกรุบกริบ คือแบบน่าซื้ออ่ะ คือเสื้อผ้ามันเป็นแบบ มันน่าใส่อ่ะ ดูดิ เนี่ยกระเป๋าคลัชเนี่ย เก๋ ชุดแบบ ใส่ไปแบบเดรสราตรีได้เลย เก๋เก๋เก๋ทุกอย่าง ข้างล่างเขาแต่งเป็นสไตล์ river มีธีมเนาะ ข้างบนเขาเป็นสไตล์ อะไรอะ mountain เนาะ น่าจะใช่ มันจะมีกระเป๋าสานใบหนึ่งเป็นกระเป๋าลาก เป็นแบบเป็นลักเกจเนี่ยอยากได้มาก ใบนี้น่ารักมากเลย แต่ไม่รู้กี่บาท เดินช้อปปิ้งเมื่อกี้เสร็จแล้วก็มาแวะวัดกันนะคะ อันนี้เราจะมาถวายสังฆทานพระนะคะ
ดูสิ เงียบสุดๆ
วัดนี้ใหญ่ร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วย ก็คือบางทีจะมีโรงเรียนมาติดต่อ แล้วก็มาจัดเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่นี่ ร่มรื่นมากๆ
ถึงแล้วร้านส้มตำตองเตง อันนี้เรียกว่าตำข้าวเปียก มันคือเส้นก๋วยจั๊บอะ ก๋วยจั๊บยวนอะ ก็คือตำก๋วยจั๊บ ใส่หมูยงหมูยอใส่ทะเลมานั่นนี่โน่น รีวิวไข่ปิ้ง เอาไข่มาตีปรุงข้างนอกแล้วฉีดกลับเข้าไปใหม่
แล้วก็ใส่ แล้วก็เอาไปปิ้ง
นึ่งก่อนแล้วก็ปิ้ง
อืม ชิม
นี่ไงเป็นเส้นข้าวเปียก สดเส้นปลาร้า อร่อย ลาบทอด โอ้นี่ต้มแซ่บ ควันฉุยๆไฟแลบด้วย
ก็น่าถ่ายรูปอยู่นะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม ยิ่งกว่าผู้ว่า ยิ่งกว่าผู้ว่าอีก ทุกคนมาต้องกราบไหว้ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปวิลเลจที่มีชนเผ่าเขาสร้างอยู่ริมแม่น้ำโขงที่เราไปของวันแรกเนาะไปแก้มือเพราะวันแรกไปเขาไม่มีกิจกรรมอะไร
เนี่ยมีจักรยานให้เช่าด้วยนี่ไง อันนี้ปังปิ้งเตาถ่าน คือคนออกกำลังกายก็มีนะ เพราะมันเป็นแบบเขื่อน เขาเรียกว่าเป็นสันเขื่อน เลนจักรยานอะไรเงี้ยยาว ตั้งแต่ สร้างตั้งแต่ท้ายเมืองไปจนถึงนู่น เกือบถึงสะพานมิตรภาพ นู่นมันจะมีหาดทรายตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นที่ถ้าอยู่โรงแรมสิริตรงนั้นอ่ะ จะเห็นหาดตรงนั้นก็คือนู่น แล้วถ้าหน้าร้อนหน้าแล้งอ่ะ มันจะมีหาดขึ้นตรงกลางแม่น้ำโขงเลย ซึ่งก็คือมีคนไปขายของมีทำกิจกรรมมีเล่นน้ำอะไรตรงนั้นด้วย นี่ไงหาดทราย หาดทรายทองสีข้าวตะบูน มีขายอาหาร
เนี่ยค่ะแต่ละชนเผ่าเขาก็จะมีสินค้ามีหัตถกรรมต่างๆโอท็อปของขึ้นชื่อของต่างๆของเขามาตั้งขายตาม ซุ้มของเขา มีผ้าคราม ผ้ามัดย้อม กระเป๋าสาน หมวกสาน เยอะแยะมากมาย เขาก็จะจัดบ้านแต่งบ้านให้สะท้อนวิถีชีวิตตามเผ่าของเขานะคะ แล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะมาก
ศาลจังหวัด
ฝั่งนี้จะเป็นบ้านพักข้าราชการหมดเลย เป็นส่วนราชการด้วย เป็นสถานีตำรวจ เป็นศาลากลาง เป็นนั่นนี่โน่น
บ้านพักข้าราชการที่ว่าเป็นของตุลาการนะคะ ของอัยการผู้พิพากษา แล้วก็ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ขับเที่ยวเลาะริมโขงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงโซนเหนือของจังหวัดเป็นโซน ชุมชนหนองแสง ตรงนี้ก็จะมีเป็นโบสถ์คริสต์นะคะ ซึ่งเป็นวัดนักบุญอันนา เป็นโซนเป็นโบสถ์โรงเรียนเก่าของเราเอง สถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลนะคะ สวยงามมาก คนชอบมาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน จริงๆ คนที่นี่จะเรียกโบสถ์โรงเรียนสันตะ ซึ่งชื่อคือโรงเรียนสันตยานันท์ ชื่อเก่าคือเซนต์แอนนา สันตยานันท์ แล้วก็กลายเป็นเซนต์โยเซฟ และนี่ก็เป็นร้าน 76A The Space นะคะ เป็นของเครือ 76A เป็นสไตล์บ้านโบราณ นี่ก็ไม่ได้อยากจะอวดรูปอะไรอะค่ะ ก็แบบไปที่ไหนมันก็น่าถ่ายรูปทุกที่อะค่ะ นิดนึง
มีร้านนม ร้านเนื้อด้วย
หลังพระอาทิตย์ตกอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่เราไปนี้ถ่ายทำกันอยู่ประมาณ 18-19 องศาในช่วงกลางคืนนะคะ
มากินหมูกระทะร้านใหม่ที่ไม่เคยกิน ชื่อร้านสามใบเถา พี่โอกับยินแนะนำ ตรงข้ามตึกนี้ ตึกนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะ ข้างล่างมีขายกาแฟอะไรด้วย หนาว
ปกติเราจะชอบกินร้านจุฑามาศกันนะคะ ทีนี้มาลองร้านใหม่ดูเพราะว่าร้านนี้อยู่ตรงติดริมแม่น้ำโขงบรรยากาศมันน่าจะดีแหละ จุฑามาศเองเมื่อก่อนก็อยู่แถวๆนี้ แต่ว่าพอเขาย้ายไปอยู่แถวบขสแล้วมันก็ไม่มีวิวดีๆแบบนี้แล้ว
นี่คือเราเดินผ่านครัวเขามาเลยเหรอ จริงๆเขาไปทางนี้เปล่า <laughs> อยู่นี้ เข้าข้างนี้ได้ อันนี้ดีกว่า โหชมวิวเนี่ยโอ้เย็นว่ะ
เสื้อก็ไม่ได้เอามา
นั่งนี้แหละ เดี๋ยวมันก็อุ่นเอง
ชุดแจ่วฮ้อนก็มี
แจ่วฮ้อน
ชุดสุกี้ก็มี
กินเรากินอะไรอะกินแบบเกาหลีหมูย่างดีกว่าไหมอะ
นี่ นี่ อาเซหมูย่างเกาหลี
กินแบบย่างเนาะเออ ดูลมปลิวนั่นสิลมพัด <sighs> เนื้อชุดเมน
หมูกระทะริมโขง
ชิ้นสวยนะ รอไม่ไหวแล้ว นั่น ร้อนแล้วจัดการ อุ้ยขี้เถ้ากระเด็นช่วยด้วยลงในน้ำด้วยจ้า อุ้ยอย่าย่างนาน เดี๋ยวเนื้อจะ ไม่มีเดียมแร อร่อย น้ำจิ้มเข้มข้น เนื้อมันหอมๆมันๆ สรุปว่า ถ้าสั่งหมูจานเล็กจะเป็นหมูแดงธรรมดา แต่ถ้าสั่งเป็นหมูใหญ่จะมี3ชั้นมาให้ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะอยากกิน3ชั้นอ่ะ ต้องสั่งใหญ่เท่านั้นถึงจะได้ ไม่มีให้สั่งแยกเป็นจานด้วย
โอ้ยหนาว ยังจำกันได้ไหมคะร้านนี้เป็นร้านที่เรามากินกาแฟ 76A ตอน EP 2 ซึ่งเป็นโซนหอนาฬิกาเนาะที่เราถ่ายรูปเล่นกัน กลางคืนมันก็จะหนาวๆเย็นๆตรงนี้นะคะ ลมพัดดีมาก
เจ้าของหนูไหนไม่บอกคอด้วย
หอนาฬิกาตอนกลางคืน ปกติแยกนี้จะคึกคืน ตรงนี้ก็จะมีร้านนมนั่นนี่โน่น วันนี้ปิด น่าจะปิดวันนี้ไม่ใช่ ไม่น่าจะเลิกขายนะ
ป้ายเขียนลูกคืนปะ
ไม่รู้เขียนว่าอะไร นี่มันแยกก็มีร้าน นั่งกิน แล้วก็เงียบแล้วไม่มีรถเลย สองทุ่มครึ่ง
เพื่อนๆคะเจออาแปะขายปาท่องโก๋แล้วค่ะ วันนั้นที่เรามาหาไม่เจอเพราะว่ามีรถจอดบังอยู่ค่ะ ก็เลยไม่เห็นขายอยู่หน้าร้านกาแฟชาวดอยค่ะ
มาถึงแล้วร้านพรเทพ
สวัสดีค่ะ พี่เล่น TikTok ไหมคะ
ไม่ได้เล่นค่ะ
ทำไมพี่ไม่เล่น TikTok
<laughs> ตายแล้ว
ไม่เป็นดาว TikTok
มีโจ๊ก โจ๊กอร่อย นี่ แล้วก็นี้ข้าวจี่
ทุกคนเราขออธิบายนิดนึงเรื่องข้าวจี่ ตามรูปนี้คือเรียกว่าข้าวจี่ก็ได้ ขนมปังยัดไส้ก็ได้ ขนมปังยวนก็ได้ ขนมปังเวียดนามก็ได้ ข้าวจี่เวียดนามก็ได้ ก็คือเรียกได้หลายอย่าง แต่อธิบายก่อนว่าที่นครพนมมันจะมีข้าวจี่อยู่2แบบ ไอตัวขนมปังเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวจี่ เป็นขนมปังยวนที่ทำขึ้นมาเป็นนุ่มๆ กับอีกแบบนึงมันจะเป็นใช้ขนมปังบาเก็ต หรือที่เรียกว่าขนมปังฝรั่งเศสนั่นแหละ แล้วก็จะมีเครื่องใส่ผักใส่อะไรด้วยคล้ายๆของซับเวย์แต่ซอสมันก็จะเป็นซอสคนละอย่างเนาะหน้าตาคล้ายๆซับเวย์อันนั้นก็เรียกว่า ขนมปังปาเต้ข้าวจี่ลาวมันเรียกได้แบบนั้น แต่ไอที่ไม่มีผักไอที่เรากินอยู่เนี่ยเรียกว่าข้าวจี่เวียดนาม งงไหมไม่งงเนาะแล้วที่เป็นข้าวจี่ที่เขาชุบไข่เป็นข้าวเหนียวเอาไปชุบไข่แล้วเอาไปปิ้งบนเตาอ่ะอันนั้นเรียกว่าข้าวจี่อีสานโอเคไหม
แต่ปาท่องโก๋คุณลุงเมื่อกี้ที่ซื้อมาด้วย เสร็จแล้วจากกินอาหารเช้าไปซื้อของฝากร้านข้างๆ ร้านเหรียญทอง
ทริปของเราก็จบลงแล้วค่ะ กินกันจนวินาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องกันเลยทีเดียว พุงใหญ่ไม่ไหวแล้วแม่ตัวแต่ของจริงแล้วค่ะ ถ้าใครดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ติดตามดูคลิปสนุกๆของเราครั้งหน้ากันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ